สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้ามาในช่วงเวลาของรายการยุคนถามตรงสนธิญาณฟันธงตอบนะครับค่ำคืนนี้ประจำวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคม 2559 ครับคุณผู้ชมยังคงอยู่กับผมยุคนวิเศษสังเช่นเดิมนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับย้ำช่องทางรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับนอกเหนือจาก T-News TV แล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมผ่านทาง Facebook สนธิญาณสำนักข่าว T-News แล้วก็ Facebook Fanpage ของสำนักข่าว T-News ได้นะครับวันนี้หัวข้อที่เราจะมาสนทนากับพี่ต้อยนั้นก็คือถ้าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์นายกคนต่อไปหน่อยไก่มาร์ค หรือใครดี ย้ำหัวข้อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์นายกคนต่อไปหน่อยไก่มาร์คใครดีหน่อยนี่ก็คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับไก่นั่นก็คือคุณวัฒนาเมืองสุขมาร์คนั่นก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับทำไมถึงตั้งหัวข้อแบบนี้และทำไมถึงต้องขยับไปที่ชื่อของหน่อยไก่และก็มาร์คเราไปหาคำตอบกับพี่ต้อยกันนะครับสวัสดีครับพี่ต้อยครับ
สวัสดีครับหนึ่งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนข่าวทีนิวทุกท่านครับ
แม่วันนี้มาหัวข้อคือโอเคเข้าใจว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่พูดถึงพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกต่อหรือไม่เป็นนายกต่อจะมีการตั้งพรรคหรือไม่ตั้งพรรคแต่วันนี้เนี่ยที่พี่ต้อย เพิ่มเติมออกมานะครับจากข่าวสารทั่วไปเนี่ยก็คือเพิ่มตัวละคร ที่มีชื่อว่าหน่อยไก่มาร์คหรือใครดีเนี่ย <coughs> ยังไงครับ
เพราะมันเป็นภาคบังคับ
ครับ
มันเป็นภาคบังคับจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ประทานโทษนะขอไอหน่อย คันคอ คันคอมากเพิ่งเป็นเมื่อสักครู่นะ
ครับ
ไม่รู้เพราะได้ยินชื่อหน่อยไก่มาร์กด้วย
ครับ
จริงๆ มันเป็นภาคบังคับครับ นายกรัฐมนตรี ภายหลังการเลือกตั้งเนี่ย ถ้าไม่เป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะฮะ หนีไม่พ้น คนจากพรรคเพื่อไทย ซึ่งในขณะนี้ชื่อที่โดดเด่นมากคือ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ หรือจะแถมไม่ไปอีกหนึ่งชื่อคือคุณ วัฒนาเมืองสุข ซึ่งได้ก่อบทบาทอันโดดเด่นเข้าตาคุณทักษิณชินวัตรอย่างเรียกว่า
คุณวัฒนาเนี่ยนะครับนึกภาพเป็นนายก
ไม่รู้สิทำไม คุณยุคนมีปัญหาอะไร อ่ะ นึกภาพอะไร
มัน
คุณวัฒนาอ่ะดูดิจบอะไรมา
คุณจตุรนต์นะมีไหม
อ่ะ
บทบาทก็เยอะนะ
ก็ พอได้แต่ผมถามว่า คุณวัฒนาจบอะไรมาอ่ะ
ครับ
จบกฎหมายเป็นนักกฎหมาย
อ๋อ
อ่ะ นี่เรื่องจริงเดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันวัฒนาเป็นจบนักกฎหมาย
ครับ
นายกรัฐมนตรีคนที่แล้วชื่ออะไร
คุณยิ่งลักษณ์
คุณยิ่งลักษณ์เป็นได้
อ๋อถ้าตรรกะแบบนี้ก็
แล้วทำไม
ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้นะครับ
คุณวัฒนาจะเป็นไปไม่ได้
อ่า
เชี่ยวชาญการเมืองแหลมคมทางการเมืองกว่า
อืม
ดุเด็ดเผ็ดมันในยามต้องรุกรบทักษิณถูกใจเป็นอย่างยิ่ง อันนี้ คุณยิ่งลักษณ์มาจากการเมืองไม่รู้อีโนอีเน่ยังเป็นนายกรัฐมนตรีได้ เพราะนั้นชื่อนี้ มันเป็นเรื่องจริงและถ้าไม่ใช่ชื่อจากพรรคเพื่อไทย มันก็ต้องอีกชื่อหนึ่งคือจากพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ซึ่งขณะนี้หัวหน้าพรรคก็คือ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แล้วก็ยืนหยัดไม่ลาออกยืนหยัดต่อไป นะเลือกตั้งแพ้มาแล้วใน ตอนเป็นฝ่ายค้าน
อืม
ก็ว่ากันไปเป็นรัฐบาล พรรค เพื่อไทยบวกคนเสื้อแดงก่อเหตุ ราชประสงค์จนสะเทือนเลื่อนลั่น ยังเลือกตั้งแพ้เขา
อืม
ก็ยังจะลงอีกเที่ยวนี้ก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ อันนี้เนี่ยคือ ความจริงแต่นี้ความจริงอันนี้ผมถึงต้องเรียนถามนะ ท่านผู้ชมแฟนข่าวที่นิวตั้งสติให้ดีนะครับในสิ่งที่ผมจะเรียนต่อไปนี้คือพูดประเด็นเบื้องต้นไว้เลยนะ
ครับ
พูดประเด็นเบื้องต้นว่า ถ้านายกรัฐมนตรีไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ซึ่งในขณะนี้ แนวโน้ม
ครับ
สูงยิ่งที่จะไม่ได้เป็น
อ้าวทำไมเป็นแบบนั้นล่ะครับ
อ้าว แนวโน้มสูงยิ่งที่จะไม่ได้เป็น
อือฮึ
อยากรู้อ่ะ อยากรู้ก็ต้องติดตาม
อืม เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับพี่ต้อยครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับเป็นประธานมอบรางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลัง แล้วก็ให้โอวาทตอนหนึ่งซึ่งคำพูดในวันนั้นเนี่ยมันถูกนำมาตีความ ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีความ ต้องการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยอยู่หรือไม่นะครับนายกบอกแบบนี้ครับว่าขอให้ทนกับผมไปสักระยะ
ครับ
คนที่เป็นข้าราชการต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เงินเดือนน้อยก็ต้องทำเพราะเลือกมาแล้วอย่างผมเริ่มแรกได้เงินเดือน 1,950 บาทถึงวันนี้เงินเดือนนายก 75,000 บาทและถึงแม้ต่อให้ทำงานหนักกว่านี้ไม่ได้เงินเดือนผมก็จะอยู่แต่อยู่ด้วยกลไกประชาธิปไตยให้สง่างามแต่จะมาอย่างไรก็ยังไม่รู้เหมือนกันพูดอย่างนี้เดี๋ยวสื่อก็ไปบอกว่าเปิดตัว
ทันทีที่ท่านนายกพูดแบบนี้เมื่อวันศุกร์เนี่ยนะ เช้าวันเสาร์ หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ พาดหัวหมด
นี่ขนาดออกตัวไว้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวสื่อก็ไปหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้
วันนี้ท่านนายกก็มาขยายความเนี่ย
ครับ
ท่านนายกบอกว่าพูดจะไม่ได้เจตนาเป็นแบบนั้นเลย
อืม
นะครับไม่ได้เจตนาเปิดตรงเปิดตัวอะไร และผมเนี่ยจะแปลให้ฟัง
ครับ
นี่ทำตัวเป็นคน อ่านใจนายกออกมาเรื่อย
อืม
นะครับ
ครับ
เอาดูนะ พลเอกประยุทธ์ไม่ได้เปิดตัว ไม่ได้แสดงเจตนาว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
อย่าได้ไปตีความผิด นะครับท่านนายกบอกว่าขอให้ทนกับผมไปสักระยะ
อืม
อ้าวทนไปสักระยะ ก็นับทนตั้งแต่ตอนนี้ถูกไหม
ครับ
คือนับตั้งแต่เวลานี้ให้ทนไปสักระยะ
อือฮึ
ระยะเนี่ยปลายทางอยู่ไหนเดี๋ยวว่ากัน
ครับ
คนเป็นข้าราชการต้องทำที่ดีสุดเดือนน้อยต้องทำเพราะเลือกมาแล้วอย่างผมเริ่มแรกไม่ได้เดือน 1,950 บาทถึงวันนี้ได้เดือน 75,000 และถึงแม้ถ้ามันหนักกว่านี้ไม่ได้เดือนผมก็จะอยู่
อือฮึ
คือกำลังพูดถึงประเด็น ข้าราชการเนี่ยให้ทำให้ดีหน่อย
ครับ อือฮึ
นะเงินเดือนน้อยก็ตั้งใจทำดูท่านนี่เริ่มรับราชการมา 1,950 บาทอ่ะแล้ววันนี้เป็นนายกรัฐมนตรีทำงานหนักอ่ะ 75,000 แต่ว่าถึงไม่ได้ทำแต่ถึงไม่ได้เงินนะ
อืม ครับ
ก็ยังทำ ผมก็จะอยู่ แต่อยู่ด้วยกลไกประชาธิปไตยให้สง่างาม ก็แปลว่า
อ่ะตรงนี้แหละอ่ะตรงนี้แหละฮะ จะถอด
ก็จะอยู่
อืม
ไม่ใช่จะ ไปรับตำแหน่ง
อ๋อไม่ใช่จะเอาต่อแค่อยู่แบบเดิมนี้ก่อน
มันก็อยู่ทำงานในปัจจุบันเนี่ย
อืม
แล้วกลไกประชาธิปไตยให้สง่างาม อ้าว
มันไม่ติดคำว่าเลือกตั้งนะ
ก็ไง ก็มีรัฐไม่ก็มีรัฐธรรมนูญมีสนช.มีกลไกอะไรที่ทำเนี่ยแต่จะมาอย่างไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
มาอย่างไรคือเนี่ยก็ปฏิวัติมาไง
เอาเหรอฮะ
อ้าว
คนคิดมาก
พูดอย่างนี้เดี๋ยวสื่อไปบอกว่าเปิดตัวก็ท่านพูดไปแล้วคืออะไรท่านนายกเนี่ยพูดไปมีสคริปต์ คือเจตนาที่จะพูดเนี่ยพูดแบบนี้เนี่ย
อืม
ชัดเจน ทำไมผมต้องแปลความอย่างนี้ทำไมผมต้องแปลความนี้
ครับ
พลเอกประยุทธ์เป็นคนฉลาดแม้จะใจร้อน ขี้โมโหแต่มีสติตลอดเวลา
อืม
ท่องคิดโดยเฉพาะในเรื่องยุทธศาสตร์
ครับ
คือถ้าพูดว่าเดี๋ยวผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งหน้า
อืม
พังทันที ถูกไหม
ครับ
พังทันที ทีนี้ทำไมถึงบอกว่าพังทันที เพราะเราต้องมาไล่เรียงกันดูเนี่ย เราต้องมาไล่เรียงดูว่า เอาข้อเท็จจริงก่อนนะ ประเด็นเรื่องพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ย มันมาจากสองฝั่งสองฝ่าย
อืม
ฝ่ายแรกเนี่ยนะครับ คือฝ่ายที่เฉลี่ย ไม่รู้คนอื่นเขาว่าผมอยู่ในข่ายนั้นหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าผมไม่ ไอ้ประเภทยกยอปอปั้นว่ายังไงโอ้โหพลเอกประยุทธ์ดีเลิศประเสริฐศรีผมนี่ก็พูดว่าพลเอกประยุทธ์ดีเหมือนกันนะ แต่ผมไม่ได้ไปยุว่า ให้ไปเป็นนายกหรือให้ตั้งพรรคให้อะไรเป็นแบบนี้ นะแต่ถามว่าเหมาะสมหรือไม่ในสถานการณ์นี้ เหมาะสม
ครับ
นี่คือฝ่ายเฉลี่ยก็ว่ากันไป อีกฝ่ายหนึ่ง คือฝ่ายที่ คัดค้าน
อืม
นะ ก็ ไม่อยากให้เป็น เมื่อไม่อยากให้เป็นก็สร้างกระแส
อืม
แต่ภายใต้การสร้างกระแสเนี่ยหนึ่ง ผมถามว่า วันนี้วันที่อะไร
29ครับ
29ย้อนจากนี้ไป18วัน
อืม
มีเหตุอะไรเกิดขึ้น
เหตุ ระเบิด
ถูกต้อง
ที่ภาคใต้
ระเบิด7จังหวัด17จุด
ครับ
ทั้งระเบิดและวางเพลิง
มันหายไปเลยนะ
แล้วเป็นไง
ครับ
ระหว่างมาพูดกันเรื่องนายกเนี่ย มาพูดเรื่องนายกคนใหม่โน่นนี่นั่น ปรากฏว่า ข่าวเรื่องระเบิด หายไปจากหน้าสื่อ
อืม
ทีนิวย้ายหาย
ครับ
ตามติดก่อติดตามต่อไป สักกริน ศาลทหารไม่ออกหมายจับ แต่ ศาลพลเรือนออกไปก่อนรอบแล้วแสดงว่ามีหลักฐาน
อืม
ศาลทหารไม่ออกหมายจับเพราะมีขั้นตอนที่ไม่ถูกต้อง
ให้ออกหมายเรียกก่อนก็ได้
ต้องตามว่ากำลังดำเนินการอะไรอยู่ต้องเช็คไปที่
อืม ครับ
พลตำรวจเอกศรีวรา แปลกไหม สื่อไม่ได้ตามกันเลย
ครับ
อยู่ๆหายไปกับสายลม
มีนายกคนนอกนี่แหละนายกพรรคการเมืองนายกประยุทธ์เนี่ยมาแทนหมด
มาอย่างโน้นอย่างนี้
ครับ
หมายความว่า เสกสรรปั้นแต่งข่าว
อืม
ไม่ใช่สื่อเสกสรรปั้นแต่งข่าวนะ คือไอ้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผมเรียนทั้งฝ่ายเฉลี่ย และฝ่ายคัดค้าน ไอ้ฝ่ายคัดค้านเนี่ยมีเจตนาอยู่แล้วหนึ่งต้องการดิสเครดิตพลเอกประยุทธ์ ต้องการสร้างกระแสให้เห็นว่า ต้องการจะสืบทอดอำนาจโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเป็นเผด็จการโอ้โหด่าไปเถอะเดี๋ยวก็มีอันเป็นไปเป็นทรราชไปโน่นไปโน่น แต่มีประโยชน์
อืม
ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์ปะ ก็อยู่ข่าวระเบิดหายไหม นะครับ ข่าวระเบิดหายออกไปจากสารระบบ สื่อไม่ได้ตาม
ครับ
ไอ้นี่ถึงต้องเรียนนี่ทีนี้เราต้องกลับมาดูกันครับเราต้องกลับมาดูกันว่า ทำไมนะผมเรียนท่านผู้ชมนะวันนี้นะ แฟนข่าวทีนิวต้องตื่นด้วยนะ ผมรู้ ว่าตอนที่ ท่านเลือกวุฒิ คำถามพ่วงเนี่ย ท่านกาคำถามพ่วงให้ผ่านเนี่ย ว่าวุฒิมีสิทธิ์เลือกนายกด้วยเนี่ย ความรู้สึกในใจของท่านเนี่ย เป็นความรู้สึก ที่อยากให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกต่อ
อืม
นะอันนี้จะถามว่าผมเฉลี่ยหรือไม่เฉลี่ยท่านก็ถามใจตัวท่านเอง ว่าท่านคิดอย่างนี้หรือเปล่าว่าตอนที่กาคำถามพ่วง
อืม
เพราะถ้าวุฒิเลือกได้เนี่ยท่านคิดว่าวุฒิจะได้ไปเลือกพลเอกประยุทธ์
อืม
นะจากแนวในการที่จะดูแลบ้านเมืองต่อไป5 ปี ผมเรียนท่านว่า งานนี้เนี่ยนะฮะ คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย นะ ก็มีความคิดของตัวเขาเอง
ครับ
จึงวันนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องเอาเรื่องนี้เนี่ย มาพูดกันแล้ว ทำความเข้าใจกันให้ ตก ว่า กรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะไม่ได้ยอมคสช.และแม่น้ำสี่สาย มาตั้งแต่ ตอนที่ได้ยื่นข้อเสนอ ให้กรท.หรือคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนบทเฉพาะกาลนะ
อืม
บทเฉพาะกาลเนี่ยผมเรียนย้ำนะฮะ บทเฉพาะกาลที่กรท.เสนอไปเนี่ยนะฮะ สาระสำคัญเนี่ยคือให้วุฒิสมาชิกเนี่ย มีสิทธิ์ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
อันนั้นเป็นหัวข้อสำคัญเลยหนึ่งมาทวนเรื่อง
ที่แม่น้ำสี่สายเสนอเข้าไปนะ
ที่แม่น้ำสี่สายเนี่ยนะฮะ
อืม
เขาเสนอให้วุฒิสมาชิกเนี่ยมีสิทธิ์อภิปรายไม่ไว้วางใจ นั่นคือเป็นสาระสำคัญนะแต่จริงก็มีเรียงลำดับเรื่องนายกเรื่องอะไรก็มาการเลือกเนี่ยนะเพราะต้องไปทบทวนดูนะเรื่อง4ข้อ นะมันถึงทำให้ฐานบางส่วนเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ย หรือแนวคิดของคุณไพศาล พืชมงคลเนี่ยไม่อยากให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยผ่าน
นูนผ่าน อืม
ผมเนี่ยเห็นเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นไม่ได้ไม่เห็นพูดมาตลอดแต่อยากให้รัฐธรรมนูญผ่าน เพราะถ้ารัฐธรรมนูญไม่ผ่านเนี่ย มันก็จะเป็นแบบเดียวกันแรงเหวี่ยงมันจะกลับมาที่พลเอกประยุทธ์
ครับ
อย่างหนักหน่วง มันเหมือนแรงบวกกลับมาที่พลเอกประยุทธ์
อืม
แต่รัฐธรรมนูญก็เป็นรัฐธรรมนูญและกฎหมายก็เป็นกฎหมาย เมื่อกรทไม่เอาเนี่ยกรทไม่เอา เขียนไม่ได้ จะเสนอชื่อนายก ก็ต้องนั่นแหละมาตามมาตรา 88 3 รายชื่อ จะเข้าสู่กระบวนการการเป็นนายกคนนอกก็ต้องตามมาตรา 272 ในบทเฉพาะกาล นะต้องให้สสเสนอว่าเลือกกันเองไม่ได้แล้วกว่า ครึ่งหนึ่งเปิดเป็นญัตติขึ้นมา
อืม ครับ
และลงมติ รัฐสภาคือให้วุฒิมาลงร่วมกัน2 ใน 3ว่าต้องการนายกคนนอกเสนอชื่อแล้วก็ว่ากันไป แต่ไม่พูดถึงเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจตัดออกไปเลย การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันอยู่ในมาตรา
ครับ
151นะ มาตรา151เนี่ยก็เขียนไว้ชัดเจน ว่า รัฐบาลเนี่ยนะ รัฐบาลเนี่ย หาก จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับ
ครับ
มติไม่ไว้วางใจเนี่ยต้องมีเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร
อือฮึ สภาผู้แทนนะครับ
สภาผู้แทนนะครับ สภาผู้แทนสำคัญแหละครับ เพราะ ฉะนั้นเราก็กลับมาทบทวนดูสิ
อืม
นะเรากลับมาทบทวนดูว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะ จะเป็นนายกรัฐมนตรี หลังการเลือกตั้ง ได้เนี่ยนะ เป็นเรื่องที่ผมเรียกว่า แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ทำไมล่ะครับ
ประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
พลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จะต้องเป็นหนึ่งใน3ชื่อของพรรคการเมืองก่อน
ต้องมีพรรคการเมือง <coughs> เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้าไป
ซึ่งอาจจะมี
อืม ครับ
เราดูไปทีละขั้นตอนนะครับ ซึ่งอาจจะมีให้พรรคการเมืองเนี่ยเสนอชื่อไป1 ใน 3อาจจะมีพรรคอะไรพรรคคุณไพบูลย์ตั้งขึ้นมาก็เสนอขึ้นไป
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะประกาศตัวชัดเจน
ไม่รู้ แต่มาถึงขั้นที่2ตามมาตรา 88
อืม
เมื่อถึงตอนเลือกตั้งเสร็จแล้วจะเสนอได้ พรรคการเมืองนั้นต้องมีเสียง
ร้อยละ 5
5% ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
อืม
นั่นหมายความว่าพรรคการเมืองที่จะเสนอชื่อนายกได้
อือฮึ
จะต้องมีเสียง25เสียงเป็นอย่างน้อย
ครับ
เพราะถ้าคุณไพบูลย์จะตั้งพรรคแล้วบอกจะเชียร์พลเอกประยุทธ์ถ้าได้เสียงไม่ถึง 25
อ๋อพรรคคุณไพบูลย์ต้องได้25ขึ้นนะฮะ
ก็จบ
อืม
อันนี้ขั้นตอนแรกเห็นไหม
อืม
ยากไหม
ต้องเข้าใจนะต้องเข้าใจก่อนเดี๋ยวมันจะไม่เข้าใจ
ผมต้อง เรียงลำดับ สองตอนเสนอต้องมีผู้รับรอง
ครับ 10%
10% ของจำนวนสส
อืม
นะ
50แล้วทีนี้
50เสียงแล้วจะต้องมีคนหลังจากสมมติว่าพรรคคุณไพบูลย์ได้25เสียง26เสียง
เสนอได้ละ
คือชื่อเสนอไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว
อ่า อ่า
ก็ยกขึ้นเสนอผมเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ให้สภาโหวตเลือกกัน
พรรคอื่นเขาเสนอด้วยไหม
ก็ต้องเสนอ
เขาเสนอด้วยคุณไพบูลย์เนี่ยต้องหาพวกให้ได้อีก25นะ
ครับ
จะได้เป็น50
อืม
ก็ต้องหาพวกให้ได้ นะ
ก็ไม่ง่ายนะครับ
พรรคอื่นก็ต้องเสนอไหม
ก็ต้องเสนอครับ
เสนอ พรรคอื่นเนี่ยสองพรรคเสนอแน่คือพรรคอะไร
เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์
ถูกครับ พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์เขาต้องเสนอแน่นอน มีตัวเลือกแล้ว นี่ผมสมมุติฐานว่าพรรคพลบูรณ์ได้25เสียงนะและไปหาพรรคพวกได้25เสียงรวมแล้วเป็น50เนี่ยเสนอได้ แต่ อย่างน้อยที่สุดพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาธิปัตย์เขาต้องเสนอ1ใน3ชื่อของเขาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นแข่งอย่างแน่นอน
ครับ
เราสมมติฐานให้เห็นภาพไปเลยว่า ในขณะนี้เนี่ย คุณมี ว่าที่นายกรัฐมนตรี3คนให้เลือกในสภา นะ
อืม
ผู้ที่มีสิทธิ์เลือก ผู้ที่มีสิทธิ์เลือก มีสส
500
500กับ
สว250
สว 250 รวมเป็น750ครับท่านผู้ชม
ก็ 750นะ อืม
รวมเป็น750ท่านต้องดูตัวเลขนี้ดีๆนะ750นะ ปรากฏว่าคุณไพบูลย์เนี่ย ไปหาพรรคเล็กพรรคน้อยมาอีกนะ สมมุติ ได้มี70เสียง
อืม
จากเดิม50เสียง นะ50เสียง ได้มาอีก100เสียงต้องแบบนั้น
อืม
ได้มาอีก100เสียงไม่ใช่70ได้มาอีก100เสียงรวมเป็น150เสียง
อืม
ไพบูลย์ได้150เสียงดีใจมาก เพราะอะไร เพราะไปล็อบบี้กับวุฒิ สมาชิกไว้แล้ว250คนบอกพวกเราเอาพลเอกประยุทธ์
อืม
โหวต ตั้งนายก ชนะไหม
ก็ชนะนะครับ
ชนะ พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายก
อืม
เพราะได้เสียงในรัฐสภาเนี่ย400เสียง
ก็มีทางไป ครับ คือถ้าเกิน376ขึ้นไปเนี่ยก็ได้แล้ว
แล้วแบบนั้นแสดงผมพูดผิดเหรอ
ก็ได้ฟังดูเหมือนจะขัดในสิ่งที่พี่ต้อยบอกนะว่าเป็นไปได้ยากแต่ถ้าฟังเล่าๆมาเนี่ยมันก็มีทางนะ
ไม่มีทาง
อ้าว
เป็นไปไม่ได้
ครับ
ไว้ตามช่วงต่อไปต้องตามผมอยากแฟนข่าวทีนิวเข้าใจนะครับ
อืม
และต้องเข้าใจสถานการณ์ที่เป็นจริงติดตามการเมืองเนี่ยนะครับไม่ชัดนั้นเนี่ยนะครับเป็นเหยื่อ ไปหลงตามกระแสเขากระแสบางอย่างไปกลบเสีย
ครับ
นะ ต้องมาดูกัน ว่าโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะครับ พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะ แทบจะไม่มีโอกาสเลยที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ครับ
เชื่อผมนะครับ แต่ คำว่าแทบเนี่ยก็ยังมีช่องเล็กๆอยู่
อืม
เดี๋ยวต้องไปดูว่าช่องเล็กๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร
เอาละครับเบรกนี้ทิ้งค้างเอาไว้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเล่ามาอยู่ดีๆนะครับนั่นหมายความว่ามีทางว่าพลเอกประยุทธ์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ภายหลังการเลือกตั้งแต่พี่ต้อยมาบอกว่า แทบ จะไม่มีความเป็นไปได้แต่ก็บอกว่ามีเงื่อนไขหรือว่าช่องเล็กๆที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์นั้นได้เป็นนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวมาตามต่อในเบรกหน้านะครับช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวครับ